ครับผม
สวัสดีค่ะ
พบกับเราช่องพาย
ของเพชรครับผม
ทองเพชรนะคะวันนี้นะคะ
ทองเพชรครับผม วันนี้มีกล่องอะไรมาอีกแล้ว
กล่องอะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อในกล่อง
จาก พี่ปานะครับผม
เอฟซี
เอฟซี
ใคร
เอฟ ซี บัวบานครับผม
เอฟ ซีของพี่บัวบานนะคะ
สีบัวบานนี่ครับผมเตรียมไว้แล้วครับ
วันนี้เตรียมมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ลุ้นก่อนนะคะ
ลุ้นนะครับลุ้นลุ้นลุ้นว่าเป็นอะไรนะครับ โอ้โหเสียงอะไรนี่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ส่วนด้านหลังก็มีนะคะ ด้านหลังก็เล่นอย่างเดียวเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ
เปิดนะครับผมจะเปิดนะ
โอ้ด้านหลังเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องต้ามายืนอยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่ค่ะ ดูเจ้าหมูอ้วนนะคะ ก็เล่นอย่างเดียวเลยนะคะ เจ้าหมูอ้วนนะคะ ตอนนี้ลุ้นก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ
โอ้
ซูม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 
ซูม
ไม่ใช่ มาดูใกล้ๆ
นี่ค่ะ รอลุ้นนะคะ รอลุ้นนะคะ
โอ้โห
อู้มะม่วงนะคะ โอ้มะม่วงอร่อยมากเลยนะคะ
mango ใช่ป่ะใช่ไหม mango
ขอบพระคุณนะคะ เอฟซีของพี่บัวบานนะคะ
นั่นเราไปเอามีดมาอีก
เอฟ ซี พี่ปาค่ะ เอฟ ซี ของพี่บัวบานนะคะ ที่ส่งมะม่วงนะคะ
เดี๋ยวเราเอาไปให้บูบานกินด้วย
มะม่วงหวานๆนะคะ มาให้นะคะ
แบ่งบูบานกินด้วยเลย
ไปแล้วนู่น
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่เร็ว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 เพชรเพชรเพชรเร็วเร็วถอยมา
มากินมะม่วงเร็ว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 
เร็วเร็วเร็วมาเลยมาเลย
มากินมะม่วงเร็วแล้วแล้วทำเพชรแล้ว
มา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 ถอยมาเลย
เร็ว เอฟ ซี ส่งมาให้แล้วเอฟซีพี่ปาส่งมาให้แล้ว
มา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  ถอย
ครอบขอให้ครอบครัวพี่ปานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งไหนก็สมปรารถนานะคะ ส่งมาให้
เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ
มะม่วงมาให้กับครอบครัวทองเพชรนะคะ แล้วก็ควรเบิร์ดนะคะ
โอ้เอา
แม่ใหญ่ก็จะแบ่งแบ่งกันนะคะ แบ่งแบ่งกันให้เท่าๆกันนะคะ
ล้างเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้รอให้พ่อให้น้องต้านะคะ
หอมมาก
ปาดกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้น้องต้าชอบมากเลยนะคะน้องต้านะคะ
โอ้โหใหญ่เลยครับดูดูดูครับดู
ใกล้ใกล้ใกล้
อู้ไปตาเสพเถอะ
ๆนั่นกิน
คือ
อืม
อร่อยไหมนี่
อ่าให้ทองเพชรกินด้วย
ให้ทองเพชรกินด้วย ทองเพชรอยากกินแล้ว
อร่อยไหมลูก
โอ้ พ่อหอยกับน้องต้านะคะ ชอบมากเลยนะคะ กินอย่างอร่อยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ปานะคะ
เอามามามา มานี่เพชร
เอฟ ซี ของพี่บัวบานนะคะ
ต้องปอกก่อนนะครับปอกก่อน แต่ว่าทองเพชรไม่ต้องปอกนะครับ
ขอให้ครอบครัวพี่ปานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งไหนก็สมปรารถนานะคะ
เป็นมะม่วง
ขอให้ค้าขายร่ำรวยจ้า ทองเพชรทองเพชรสงสัยหิวมากเลยทองเพชร เล่นน้ำมาก็มากินมะม่วงนะคะ น้องทองเพชรนะคะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรนะครับ
อุ้ย ทองเพชรบอกว่าเอาอีกพี่ต้าเอาอีกให้ให้ผมกินด้วยครับผม ผมเล่นน้ำเหนื่อยครับผมขอกินด้วยครับ
เอาปอก
หมดแล้วบอแบมหมดแล้ว ทองเพชรหมดแล้ว
อืม
อย่าให้กินเปลือกเด้ออย่าให้กินเม็ดเด้อ
เรียบร้อยแล้วมิด
เพราะว่าอย่าให้กินเม็ดเด้อ
เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้นะคะน้องต้านะคะ
ต้องขอบคุณนะครับผมเอฟ ซี พี่ปานะครับ เอฟ ซี บัวบานนะครับที่ส่ง mango มะม่วงนะครับในมะม่วงพูดผิดพูดถูกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ดูค่ะทองเพชรนะคะ ทองเพชรชอบมากเลยนะคะทองเพชรนะคะ โอ้ยกินอย่างอร่อยเลยนะคะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมทองเพชร
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมทองเพชร
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อยไหมโอ้ยไม่พูดไม่จาเลยทองเพชรกินอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียวเลยนะครับอือหือ
สงสัยอร่อยมากเลยทองเพชรนี่
อือ อือหือ
หวานมากเลยครับ
อือหือ
หวานมากเลยนะคะทั้งคนทั้งช้างนะคะกินนะคะ
เอาเอาทองเพชรมามามาผมพาไปเล่นน้ำก่อนเนาะพาไปกินเนาะมา
ไปเล่นน้ำก่อนเร็วๆทองเพชรไปเล่นน้ำก่อนค่อยมากิน
มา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  มาเอ้ยเอ้ยเพื่อจะว่ายน้ำแล้วเอ้
ไปเร
ยเอ้ยช่วยพ่อ็ด้วยลูก
วๆไปแล้วทองเพชรบอกว่าโอ้ยโอ้ยพ่อ
เอ้ ยเอ้ย โอ้ยทองเพชรทำอันตรายพ่อ
ทองเพชรกลัวแล้ว
ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ
ทองเพชรกลัวแล้วพ่อหอย
เฮ้ย
พ่อหอย
เฮ้ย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 
พ่อหอยระวังเด้อพ่อหอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เปียกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อหอย
เฮ้ย
โอ้ พ่อหอยเจอขาทองเพชรแล้วท้องพ่อหอย
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ผมจะทำลายทำลายพ่อหรือเปล่า
ทองเพชรทำลายแล้วทองเพชรกินมะม่วงมะม่วงคึกแล้วมะม่วง
มาลงมาลงมาลง
มะม่วงคึกแล้วโอ้
มาลงเออ
มะม่วงสั่งได้นอนแล้ว
โอ้โหมะม่วงกินมะม่วงเลย
<laughs> กินมะม่วงแล้วแล้วก็นอนนะคะมะม่วงนะคะ
เลยครับ เลย
มะม่วงออกฤทธิ์นะคะ โอ
เออ้
ดูค่ะเล่นอย่างสุดยอดเลยนะคะเล่นอย่างสบายใจเลยนะคะน้องทองเพชรนะคะ
มะม่วงคึกมาก
โอ้เล่นเต็มที่เลยทองเพชรเล่นเต็มที่เลย เดี๋ยวแม่ยายก็จะแบ่งให้ควรเบิร์ดด้วยนะคะแบ่งๆกันนะคะเท่าๆกันนะคะ
น้ำที่ใหญ่สุดในโลก
นี่ค่ะแม่ยายก็จะนำไปส่งให้ควรเบิร์ดนะคะตอนนี้นะคะ
ถอยไปถอย
บุญหลายจ่อยใช่ไหม
บุญหลายจ่อยค่ะ
โอเค
แบ่งเท่าๆกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะแล้ว
โอ้โหแบ่งเท่าๆกันนะครับผม
ขอบพระคุณพี่ปานะคะดูนะคะวันนี้ใส่เสื้อนะคะเสื้อของพี่ปาด้วยนะคะวันนี้นะคะ
นี่โอ้โห
เสื้อสวยๆนะคะวันนี้นะคะขอบคุณพี่ปานะคะ
สุดยอดเลยขอบคุณมากนะครับ
เอฟซี ของพี่บัวบานนะคะและคุ
ทองเพชร
ไป นำไปส่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ไอ้เพชรเออโอ้โหโอ้โห คึกใหญ่เลยครับ อ่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่ง
ช่อง พายทองเพชรด้วยนะคร
ช่องพายทองเพชรด้วยนะคะเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ
ับ
สวัสดีค่ะ
ได้ไหมสิ